ลมแห้งปาน
อีกรอบอีกรอบ
เอานะครับ
มืออาชีพเขาครับ
เซียน มืออาชีพมาวิ่งเลยครับ
มนุษย์มนุษย์ตาเดียวครับมาดึงวาวครับ ประสบการณ์ชีวิต ฟื้นเลือฟื้นความหลัง
<laughs> ห่วยเว้ยบ่อีกบ่
บ่ได้เลย บ่บ่ได้เล่นยากเลยนี่นี่ละซ้ำนี่ละใกล้ๆนี่เนาะ
ฮะ แม่นบ่เอา
เออ
เซียนบ่าวมาโดยตรง
ทายตอนวาวขึ้นนี่แม่ไปทายตอนคนสักนี่
<laughs> เอาสักเบ้าเนาะ
แค่ทีสิทายวาว
เอาว่า
เอาเลยครับ
เออ <laughs> เสีย
ได้ผ่าจับที่มือขวาน
โอ้คือแห้งแท้ ลม โอ้
เขาขายดวงเจ้าบ่ายมาเนี่ย
ดวงละร้อย
ร้อยเท่านั้นบ่
อ่ะ
ใครเห็ดขายปะ
เด้สร้างตายสื่อเราสื่อสองร้อยผมธนู
ไปแล้วบรรยากาศนาชักว่าว
เออเสีย
เออมันยัง ลูกมันหยุดซื่อ
อ่าต้องตั้งเนี่ยนี่นี่รับลมนี่วาวน่ะ
จังหวะเนาะ
อันนั้นขึ้นไปแล้วนอนว่าแม่นี่หยัง
เออเสีย <laughs> เอาพาได้เลย
ถามว่าครับ
อ๋อแต่ยืนยังที่คอยว่า เกือบเสียมันมันกิ่ง
อ่า
แต่ปานยังสั่นอยู่ใครอยู่เก่าอยู่
โอ้ยลมมาเป็นบาทเนาะอยู่ใต้
เออเรื่องปกติ
โอ้เออจังสีนะแม่
เสียงหนาเลย อยากจะชักว่าว
<laughs> ยังคือสัตว์เป็นแนวนะครับ
ลม
ลมภาพไปไหมครับ
ลมมันควร
นักหางบ่เสีย
บ่
ออด ออดผ่านคักแต่วันนี้
นี่
<laughs>
ฮักเบี้ยไปยังเนาะ
อ่ะพอ พอขึ้นสูงๆลมมันก็บ่แห้งปานนี้ครับ พอขึ้นสูงๆลมมันสิเบากว่านี้
เนาะ หว้าแห้งสูงแห้งแห้งเลยเว้ยลุง
บ่นี่มันลมกลางเว้นมันลมต่ำ
เออลมลมมันต่ำ
เออกลางคืนน่ะมันลมสูง
เออ เออธนูถือลมแนวนี้ไข่แล้วเว้ย
ปอดปอด
โอ้ยถูกแล้วเลย
ปอด
โอ้ตายตาย
เบิ่งจากเบิ่งจากกระสอบปูนจนเอ็นอ่ะ
เนาะ
อ่า
ลมมันแห้งเลย
เนาะ
นะครับ เดี๋ยวเอาขาลงกัน
อืมสัมพ่อละเกือบเพิ่นเบิดเพิ่นแล่นว่าว
เออก็นั่งสิละเกิดบ่ยาก
<laughs>
เอาเด้อทางนั้น ให้มันสุกปะ
อ๋อ
นี่พอดีจังบ่สั่นนี่จังซี่พอดี
เออแม่นสวยพอดี
เออว่าหันสั่นโพดว่าหันนั่น
เห็นวาวเต็มโตจั่งซี้ล่ะ
เออ
บ่นอนคือจรวดลงต้นดอกเว้ย
เอาขวา
เอาเบิดก่อน เอาเบิดเออ ไปฮอด
พยายามเสือกทาง
น่าจะลงผลพอดี แต่ว่าเบิ่งแล้วลมน่าจะจั่งซี้เบิดมื้อ
อืมอันตรายเลยลมเนอะ
ครับ แรงโพด
ขาดแหล้ว
อันตรายเสีย
เชือกมันตึงตลอดเนาะ มันเข่งตลอด อยู่
เสียเสีย
สี่ก่อนี่
อืม
อ่า เพราะว่าเบิ่งจาก
นี่
นี่มัน
ข้อ
นี่บัก มันสิตัดอยู่ มันสิเหลืออยู่หั่นน่ะ
ไปละสาม
เป็นสามสี่ในพู้น
ไปละสามสองข้อ
ของข้อยก่อไปสิบใน อ๋อ เซียนมาเองครับ
เบิ่งเด้อ เบิ่งอะมันบ่ยุ่งบ่หยึง มันหาตั้งแต่ม่วน
บ่ยุ่งเลย แน่นอน โอ้ยบ่นั่งม่วนดอกแนวนี้
เจ้าเสียว่าลุ่มบ่ทันตอนที่ข้าม่วนน่ะ
เออ
ช่วงลมมันหน่อยนี่แฮ่งต่ำต่ำน่ะแฮ่งนะครับ
เออแม่นสิ
ช่วงต่ำต่ำน่ะ
เจิดซ่าเจิดคอซักตัง
เออ
โอ้ โอ้ดังอยู่เดะ
ดัง
อา
ก็คืนแห่งนี้แต่
<laughs> เน็ก โอ้ดังอยู่ คักอยู่คักคัก
แต่กี้มีพ่อใหญ่แสงแต่เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่แสงบ่อยู่
อืม <laughs> ไม่แสง ไม่แสงแล้วมักโอ้ยธนูเพิ่นเฮ็ดนี่ห้วย
เออ
สิเว้าบ่
แถวนี้บริเวณนี้แต่กี้มีแต่พ่อใหญ่แสง เลานอนนาเลาละปล่อยว่าว
เดี๋ยวจั่งไปเอามาอีกอยู่บ้านมึงช่วย อีกสองพุ่นอยู่หั่นน่ะ ดวงส่ำกันนี่แหละธนูเฮ็ดใหม่เพิ่นว่า
สิว่าไผมาปล่อยว่าหยังเด้
<laughs>
สิพาปล่อยยังมาแลงกันน่ะ
ปกติก็กลางคืนนะครับ
เออแม่น
กลางคืนมันเงียบมันได้ยินเสียงธนู
เออ
เสียงมันยังบ่มีปัญหานำ
เออ
<laughs> บ่ได้เด้กลางคืนเรากล้องเราบ่มีแฟลช
โอ้โห
โอ้ย
ป๊าดขนาด
ลูกแรงขนาด
ขนาดขึ้นสูงปานน่ะ บ่เกินครึ่งมื้อเชือกมันขาดเลยเนี่ย
บ่ขาดเสือก
เนาะเสียวนำอยู่เด้
เออ
เสือกสี่สิบห้าในนี่คันหกสิบนี่หนัก
เอาไปเด้อ
ครับ
เดี๋ยวมื้อแลงเอามาอีกสอง โอ้โห <laughs> โอ้ย ตั้งแห้งบ่ล่มนี่
โอ้
เอาหูเนี่ยเบิ่ง
เฮ้ยยังสัตว์
มันกิ่วครับ
ข้อยปล่อยมาแล้วเทื่อหนึ่งเสือกเส้นนี้
เสือกมันจัง เสือกมันจัง
เออเรื่องมันจัง ย้อนเพิ่นก่อใส่กันหั่นล่ะ
อ่า แม่นครับ
เขาปล่อยมันหันขึ้นฮอดพุ่นแล้วบ่
แม่นแม่นครับ ไกลกว่านี้อีกอยู่
แม่นบ่
เพราะว่าเสือกที่ม้วนยังเหลืออยู่
บ่คักหลาย
ข้อหนึ่งสุดท้าย ประมาณในหนึ่งคือแม่น
ยังอยู่เสือก
เพิ่นยิกปล่อยวานมันขึ้นประมาณนี้สั่นซื้อหัวทะเลวันบ่แม่น
<laughs> แนมบ่งาม
เออ
อู้ดังกว่าตัวนั้นอีกเดะ
มันนอนโพด
ตัวนั้นบ่ดังเท่านี้เดะ
ป๊าด ขนาดนั้นยัง ลมแรงปานนั้นเหรอ
เออนี่ ไฟอันนี้โกงเนาะ
เออ
ป๊าดโถ
โอ้ยัง
สนู สนูหอนเป็นหอนเลย
เออ
ลมมันแรงหลาย
อยู่แล้วเนาะอ้าวปล่อย
ครับผม
อืม อือฮึๆฝงดงๆมาแล้ว
นี่ล่ะฮอดหม้องตัวม้วนนี่ล่ะบัดทีนี้
เนาะก่อนห้ารถโอ้ตัวนู้นยังทำงานอยู่ ที่เรือแบบแบบแบบ
เบิด
เดี๋ยว
ประมาณหาในซ้ำนี่
เหลืออีกหน่อยหนึ่งพอดี
สุดเลย นี่ มัดมัดมัดคอใส่ปลายหน่อยได้ไหม
มัด หาหามัด
ใส่ละไหมเฮา
ไม่ไม่เมื่อกี้นี่ครับ เอาเอาหยัง เอา มัดเอา
ช่างบอยไหมคะอ่อนแล้ววันนี้
บ่าวผู้ใดสิไปเล่นในยามนี้
<laughs> ว้าว
สิบเมตรสัตว์ขึ้นเลยเลยนี่
ลมแรงกว่านี้สิแม่นนะ
เออ
อันดีๆนะครับ
นี่พอดีงาม
โอเค
ซ้ำนี่
ได้การเสย
หาของ
พอดีแล้วบ่บอย มาแล้วได
บ่มันขาด
นอนกัน
จูปัญหา
ไม่หากูจังเนาะ
โอ้ย หาหมองมัดนะ
มัดไปใช้หรอบัด
นี่เจ้าว่าเกือบเบิดงานสิเลยนั่นมัน